บรรยากาศครับ แสงแดดออกแล้ว พาพี่น้องมาเบิ่งความเสียหายครับผม หลังจากพายุโนรูผ่านไปเนาะ เบิ่งครับ ได้สร้างความเสียหายไว้ แบบ รอบช่วงรอบสุดท้ายครับพี่น้อง ฝนตกรอบสุดท้ายก่อนมันสิหยุดครับ ตกแฮงๆ ครับ เบิ่งครับ เซาะคันหนองสาขาดเลยครับพี่น้องครับ ลงไปทับข้าวผม ข้าวงามๆ เรียบร้อยครับ ข้าวในนี้งามกว่าหมู่ กำลังงามเลยข้าว กำลังตั้งท้องครับข้าว คือเนื่องจากว่าน้ำมันล้นจากหนองสาตัวนั้นครับ คันขาดเห็นบ่ครับ ล้นลงมานี่ และน้ำในนี่ก็ล้นออกนี่ครับ เพราะว่าตอนก่อนหน้าฝนสิตกแฮงอะ ระดับน้ำอยู่นี่สิอยู่ปกติครับ ถ้าน้ำหนองนี่บ่ล้นลงมาก็คือบ่มีปัญหาครับ หนองนี่สิบ่ขาด สุดท้ายก็มาเจอน้ำหนองนี่ล้นลงมาครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ขาด สร้างความเสียหายหลายครับ ปลาไปเลย ปลา 4-5 พันตัวครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่สภาวะปกติครับพี่น้องครับ แดดเริ่มออกแล้ว พายุผ่านพ้นนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เป่งน้ำตัวนี้ออกครับ กะว่าสิเป่งให้มันแห้งเลยนี่ เพื่อว่าเราสิเอาดินนี่แหละครับ จากนี่แหละ ไปถมนั่นนะ เอารถไถมาดันไปถมนะครับ แต่ก็ต้องรอซุมนี้มันแห้งก่อน ว่ามันสิเอาไปได้จั่งใดเนาะครับเนาะ ใช้เวลาเพื่อมันสิแห้งครับ ในนี้ก็ได้ ต้องแก้ปัญหาครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวน้ำมันสิบ่พอรดทุเรียน แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าสระข้างบนเบิ่งครับ เซาะขาดเบิดเลย ฝนตก ตกแฮงครับ ฝนตกแฮง ฝนตกแฮงครับ น้ำก็ไหลจากข้างบนสวนครับ ลงมา ก็ลงมาทางต่ำคือว่าเนาะ จากสูงก็ไหลลงต่ำ ก็มารวมกันอยู่นี่เลย แต่ว่าสระนี่ระบายทันครับ พอดีมันบ่มี สระนี่มันบ่มีไอ้ มันบ่มีอัน สระข้างบนเนาะครับเนาะเราก็ ผันน้ำออกได้ครับ เอาง่ายๆว่าบ่มีสระตัวใดหนองตัวใดขาดมาใส่ครับ นี่ เราก็ผันน้ำออกได้ครับตัวนี้ก็บ่มีปัญหาครับนี่ เพราะว่าเราเฮ็ดตรงผันน้ำไว้แล้ว แต่สระตัวนี้ที่มันขาดนะเราก็เฮ็ด ท่อระบายน้ำไว้แล้วครับแต่ว่า ไอ้ พอดีตัวนั้นมันขาดลงมาแล้วมัน ระบายบ่ทันครับเอาบ่อยู่ระบายบ่ทันก็เรียบร้อยครับพี่น้อง เบิดความสิเว้าครับ ปูปลาหน้าน้ำไปเบิดครับพี่น้องครับ ดินก็ทับเขา เขาก็กำลังเริ่มงามครับกำลังฉีดฮอร์โมนไป มื้อสองมื้อกับฝนมาตกใส่ครับนี่ก็ว่าสิฉีดอีกนะครับ วันเสาร์นี่เทิงสิหว่านปุ๋ยมั่งครับ เพราะว่าเขา มีต้นเขาอยู่ครับแต่ว่าปุ๋ยก็บ่ทันได้หว่านปุ๋ยก็แพงแพงพี่น้องเอ้ย ซื้อมาหว่านเขาก็ได้ นี่ ถือ ผมฉีดโฟที่ครับนี่กำลังขึ้นครับที่แรกมันสีแดงๆ เบิ่งนี่ครับตัวนี้เขียวๆอะฉีดโฟที่ เป็นลมๆเป็นลมเหนือมาครับเป็น หลังจากพายุไปกับเป็นเขาเอิ้นหัวลมอวยครับถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาก็ได้ หัวลมเริ่มอวย เริ่ม เขาดอเริ่มสีเหลืองแล้วครับนี่ ออกพรรษานี่ก็เขาดอสุกแล้วครับผม เบิ่งทรง แต่เขาใหญ่ผมนี่เขาก็คอยังบ่ทันได้หว่านนี่หว่านแล้วปุ๋ยเหลืออยู่1ไร่ 2ไร่ ที่ยังบ่ทันได้หว่านปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ภารกิจมื้อนี้ของนายตั้งใจก็สินี่นะครับ เลาะคุ้มโคนทุเรียน ทำความสะอาดหม้องมันรกหม้องมันหยังนี่แหละครับ เบิ่งร่องรอยความเสียหายหลังจากพายุผ่านพ้นไปเนาะ หม้องใดแก้ไขได้เราก็แก้ไขครับ จุดดีแต่ว่าทุเรียนบ่โค่นบ่หักครับพี่น้องพอดีผมได้แต่งกิ่งแต่งงาเพิ่นออกแหน่จักเล็กจักน้อยอยู่ ก่อนหน้านั้น <coughs> ใบบ่ทึบ แต่ว่าลมพัดยอดขาดเบิดครับ ยอดขาดใบปลิวใบพลิกเบิดครับผม เนี่ย โอ้ย โอเคครับพี่น้อง นี่ก็สวนทุเรียนเฮา กะเดี๋ยวผมขออนุญาตครับ มื้อนี้ คุ้มโคนทุเรียนก่อนเอาฟางคุ้ม ฟางคุ้มครับ ฟางอัดเอามาคุ้มคุ้มคุ้มแล้วก็ หลังจากนี้ก็สิไล่เช็คท่อน้ำ ที่หด ทุเรียนเท่านี้ครับ ไล่เช็คท่อ มีต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้ พอดีไอ้ จั่งใดของเพิ่นบุ แต่ว่าทรงสิบ่จับดอกครับ เบิ่งทรง เนี่ย มันสิหล่นแหละ โอ้ย ดอกมันหักครับพี่น้อง ไปลอยออกดอกจั่งใดบุครับ ว่าเพิ่นต้นเพิ่นสิโทรม ว่าเพิ่นสิไล่ ว่าเพิ่นสิโทรม ว่าเพิ่นสิตาย มันบ่แม่นครับ ต้นเขียวดีครับ มาลอยออกดอกเสยครับ แต่ว่าลมพัดดอกขาดเบิดครับ โอเคครับพี่น้อง ผมขออนุญาตเฮ็ดเวียกก่อนครับผม สวัสดีครับ ครับ บ๊ายบายครับ